สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบูรณาการนะครับเกี่ยวกับมุมมองบูรณาการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับ BFC ผู้รับชมบางท่านนะครับนะก็บอกผมมาว่านะครับเขาฟังมานะ จากมุมมองของผู้คนจำนวนมากในสังคมเขาเห็นว่าความเข้าใจผิดนะเกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงเพราะเขาคิดว่ายังมีหลายท่านนะครับที่ยังเชื่อว่าเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเกษตรอย่างเดียวนะซึ่ง มันไม่ใช่นะจริงๆแล้วเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยสามารถประยุกต์นะใช้ได้กับทุกสาขาอาชีพ นะก็เลยฝากนะให้ผมเนี่ยนะช่วย นะพูดถึงเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงนะ ซึ่งผมก็ เคยทำหลายคลิปมานะถึงเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงแล้วผมก็เคยพูดกล่าวไว้แล้วนะครับว่า เศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยนะไม่ใช่เรื่องของทฤษฎีนะทางเกษตรนะไม่ใช่ทฤษฎีบริหารการเกษตรเท่านั้นนะครับ เศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยนะครับคือการประยุกต์นะวิถีทางสายกลางนะครับที่สามารถใช้ได้กับทุกอาชีพ นะทุกวัย นะทุกบุคคล มันคือหลักการนะครับทฤษฎีเศรษฐกิจพอเพียงเราจะบอกว่าคือหลักการที่ประยุกต์ออกมาจากวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์8ประการในพุทธศาสนานั่นเอง เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะใช้ทฤษฎีเศรษฐกิจพอเพียงได้กับทุกอาชีพนะไม่ว่าท่านจะเป็นแพทย์เป็นวิศวกร เป็นนักบริหาร นะครับเป็นเจ้าของบริษัทนะหรือว่าทำงานเป็นฟรีแลนซ์นะส่วนตัว เพราะจริงๆแล้วมันคือหลักการนะหลักการในการดำรงชีวิตทำตนให้ ใช้ชีวิตอย่างมีสติ ในการบริหารจัดการทรัพย์สินนะครับที่ในหลักพุทธเขาเรียกว่า อุอากัสสะนะเขาเรียกว่าคาถาเศรษฐีนะอุก็มาจากอุทธัตถสัมปทาคือต้องมีความขยันหมั่นเพียรถึงพร้อมด้วยการหาทรัพย์ นะอุทธัตถสัมปทา แล้วก็อารักขสัมปทานะถึงพร้อม มีความเพียรนะครับในการบริหารจัดการดูแลรักษาทรัพย์สินที่หามาได้แล้ว นะที่ใครมาชมในช่องผมที่ผมพูดบ่อยครั้ง ว่าเรานะจะต้องมีมุมมองบูรณาการนะต้องสามารถรู้เข้าใจนะครับเรื่องของเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกเพื่อเห็นเท่าทันการเปลี่ยนแปลงของเหตุปัจจัยนะเราจะได้สามารถบริหารจัดการสินทรัพย์ของเรานะครับให้มันปลอดภัยนั่นเอง นะ เราต้องรู้จักการกระจายความเสี่ยงนะหรือว่าการลงทุนนะในสินทรัพย์ที่แท้จริงอะไรบ้าง อะไรที่เราใช้ประโยชน์นะสำคัญ สินทรัพย์ทางการเงินนะครับสินทรัพย์ที่แท้จริงแตกต่างกันอย่างไรอย่างเงี้ย คือเมื่อเรามีองค์ความรู้เข้าใจนะระบบ เศรษฐกิจปัจจุบัน ที่เรียกว่าระบบทุนนิยม สามารถเข้าใจได้ถึงระบบการเงินในปัจจุบันว่าเงินกระดาษ Fiat Currency เนี่ยหรือ นะครับพวก ผลิตภัณฑ์ทางการเงินต่างๆเนี่ยมันสร้างขึ้นมาได้อย่างไรนะจากระบบการเงินในปัจจุบัน มีความเสี่ยงอะไรนะครับที่จะเกิดขึ้นนะเมื่อระบบนี้วิ่งไปแล้วก็มีการลงทุนมีการกินใช้บริโภคที่มากเกินไปนะมีการใช้ระบบทุนนิยมบริโภคนิยมที่เกินความพอดีนะแล้วก็ใช้ระบบการเงินที่ใช้หนี้สินที่ใช้สินเชื่อในการลงทุนในการกินใช้บริโภคมากเกินพอดีจะเกิดผลเสียอะไร นะครับนี่ก็คืออารักขสัมปทา นี่ก็คือส่วนหนึ่งในทฤษฎีเศรษฐกิจพอเพียงซึ่งไม่เกี่ยวข้องว่าจะต้องทำอาชีพเกษตรกรรมเพียงอย่างเดียว สามารถจะประกอบอาชีพอะไรก็ได้ อาจจะเป็นแพทย์เป็นวิศวกรเป็นครูอาจารย์อยู่ในโรงเรียน นะครับหรือว่าเป็นพ่อค้าแม่ค้านะอยู่ในตลาดสด นะหรือว่าจะเป็นเจ้าของกิจการเล็กๆนะครับนะที่ทำค้าขายเปิดห้องเช่าห้องแถวอยู่ หรือจะเป็นเจ้าของกิจการใหญ่โต นะครับนะหรือว่า จะเป็นอาชีพนะครับที่ หลากหลาย นะมันสามารถประยุกต์ใช้ได้หมดนะประนี้คือเข้าใจนะครับนี่คือประการที่2ประการแรกอุทธัตถสัมปทาถึงพร้อมในการหมั่นหาขยันไม่ท้อแท้นะครับ อารักขาสัมปทาถึงพร้อมด้วยการรักษาเก็บรักษาบริหารจัดการทรัพย์สินที่ได้มา เนี่ยการกระจายความเสี่ยงต่างๆศึกษาหาความรู้การเปลี่ยนแปลงนะครับทางด้านเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลก ต่อมาคืออะไรครับก็คือ กัลยาณมิตตานะอย่างผู้ที่ติดตามในช่องผมอย่างเงี้ยนะเข้ามาฟังข้อมูล นะครับมาแบ่งปันเล่าเรื่องราวนะครับบางทีมาให้กำลังใจนะอย่างให้กำลังใจผมเนี่ยโดยการกดไลค์กดแชร์นะครับ ก็เรียกว่าให้ข้อมูลแลกเปลี่ยนนะครับนะมาพูดจานะให้กำลังใจอย่างเงี้ยเขาเรียกว่ากัลยาณมิตตาคือการรู้จักคบมิตรคบเพื่อนที่ดี คบเพื่อนผู้บอกทางหรือคบเพื่อนที่นำผลประโยชน์มาให้เห็นไหมเพราะฉะนั้นเวลาผมพูดถึงว่าภัยอันตรายที่เกิดจากน้ำมือมนุษย์ นะภัยทางด้านเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกอย่างเงี้ย เราควรจะระมัดระวังอะไรเราควรจะไปลงทุนอะไร การลงทุนระยะสั้นกลางยาวเนี่ยควรกระจายความเสี่ยงอย่างไรอย่างเงี้ยก็เรียกว่าความเป็นกัลยาณมิตรนะความเป็นเพื่อน ที่จะมาบอกประโยชน์ มา บอกโทษ นะประโยชน์ให้ควรทำควรทำอะไรประโยชน์ของโทษที่ไม่ควรทำคืออะไร นะนี่คือกัลยาณมิตตา และประการสุดท้ายก็เรียกว่าสัมมาชีวิตตาคือการใช้ชีวิตให้พอเหมาะพอสมพอควร นะครับไม่ใช่เห็นช้างขี้ขี้ตามช้างนะเราอยู่ในฐานะอย่างนี้การกินใช้บริโภคของเราก็ให้สมฐานะเรามีรายได้อย่างนี้เรามีรายจ่ายอย่างนี้นะครับเราพยายามให้มันอยู่ในสมดุลนะครับถ้ารายจ่ายสูงก็พยายามลดปรับนะถ้ารายได้น้อยก็พยายามขวนขวายอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเราใช้ชีวิตให้เหมาะสมนะตามอัตภาพนะสัมมาชีวิตตานะครับ พระลักษณะอย่างเงี้ยนี่เรียกว่าคาถาเศรษฐีเนี่ยนะที่เป็นคำสอนสำหรับชาวบ้านฆราวาสในพุทธศาสนานะครับ ถ้าเรามองเห็นก็จะมองเห็นว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ขยายนะความมาจากสัมมาอาชีวะนะการประกอบอาชีวะที่ชอบ นะครับนะเพราะฉะนั้นถ้าเรามองเห็นนะครับว่าคำสอนในพุทธศาสนาเนี่ยคือสิ่งที่ใช้ได้จริงนะครับ แต่ว่าบางทีเราฟังไปเนี่ยเราจะรู้สึกว่า มันเหมือนภาษาโบราณนะว่าคำสอนบางทีเป็นเหมือนภาษาบาลี ภาษาสันสกฤตอย่างเงี้ยบางทีเราฟังไม่ค่อยเข้าใจ แต่จริงๆแล้วถ้าเราแปลความหมายนะเราใช้สติปัญญาเจาะลึกเข้าไปที่เนื้อในนะของความหมายต่างๆเนี่ย จะมีสาระประโยชน์มากมีความเป็นเหตุเป็นผลมากนะครับเพราะเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยนะครับในหลวงรัชกาลที่9ของเรานะท่านจึงประยุกต์นะมาจากคำสอนในพุทธศาสนานี่แหละก็คือวิถีทางสายกลางนะครับแล้วก็เรื่องของ เขาเรียกคาถาเศรษฐีนะครับก็คืออุทธัตถสัมปทาถึงพร้อมนะมันในการหาทรัพย์สินอารักขะสัมปทาถึงพร้อมในการรักษาบริหารจัดการทรัพย์สิน นะกัลยาณมิตตานะครับการคบเพื่อนที่ดีเป็นมิตรเพื่อนที่บอกประโยชน์นะเพื่อนที่ห้ามเรื่องโทษอย่างเงี้ย แล้วก็เรื่องของสัมมาชีวิตตาคือใช้ชีวิตให้พอเหมาะพอดีพอเพียง นี่แหละครับเป็นความหมายของเศรษฐกิจพอเพียง เพราะฉะนั้นเศรษฐกิจพอเพียงไม่ใช่เป็นเรื่องของเกษตรกรรมอย่างเดียวไม่ใช่บริหารจัดการเทือกสวนไร่นา นะไร่นาสวนผสมอย่างเดียวไม่ใช่แต่เนื่องจากว่าบ้านเราอ่ะเป็นเกษตรกรมากนะเพราะฉะนั้นในหลวงรัชกาลที่9ท่านยกโมเดลแบบนะก็คือให้คนส่วนใหญ่ก็คือเกษตรกรนะครับซึ่งอาจจะไม่ค่อยรู้ไม่ค่อยเข้าใจนะครับในเรื่องของหลักเศรษฐกิจพอเพียงท่านจึงยกโมเดลนะเป็นการเกษตรให้เห็น แต่จริงแล้วทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นข้าราชการเอกชนประกอบอาชีพอะไรหลากหลายเนี่ยสามารถนำหลักเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ได้ นะก็คือจริงๆประยุกต์มาจากนะครับเรื่องของวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์8ประการในพุทธศาสนานั่นเอง นะครับเรื่องของคาถาเศรษฐี เพราะเศรษฐกิจพอเพียงทำให้เราร่ำรวยได้ไหมได้เพราะไม่มีหนี้สิน คนเราถ้ามีรายได้มากกว่ารายจ่ายมีเงินเก็บเงินออม พึ่งพาตัวเองอยู่ได้นะครับนะส่วนเกินส่วนเหลือก็นำออกไปทำให้มันพอกคูณขึ้นมานะครับลงทุนให้มันพอกคูณขึ้นมาก็เรียกว่าร่ำรวยได้สมฐานะ นะครับก็ไม่อัตคัดขัดสนนั่นเอง นะครับนะใครชอบฝากไลค์แชร์นะครับสนใจก็สามารถสมัครติดตามในช่อง YouTube Channel ArjarnSek นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ